ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้วัน ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะครับ แปลงนาที่พี่น้องเห็น อยู่นี่นะครับ เป็น แปลงนาข้าวเหนียวนะครับ น่าน ห้าเก้า เบอร์ สิบแปด นะครับ หรือ นะครับพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นกกหกเตี้ยนะครับ ออกรวงนะครับ ถือว่าออกรวงไปเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ไปตรวจเบิ้ง แปลงนาที่อยู่นาทาม นะครับ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากะ ออกรวงวันที่ สิบห้า นะครับ มื้อนี้จะลงไปตรวจ แปลงนานะครับ ถ้าพี่น้องเจอเขาที่ออกรวงแล้วก็ต้นเตี้ยๆเนี่ยแสดงว่าเป็นน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับบ่ค่อยล่มพี่น้องนะครับ บ่นะครับเขาบ่ค่อยล่มประมาณความสูงประมาณร้อย ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องไปตรวจเบิ่งแปลงนาน้ำกันนะครับ นี่นะติดกันก็เป็น น่าจะเป็นข้าวเหนียว อาจจะเป็นข้าวสองสั้นครับพี่น้องนะครับ เป็นข้าวกกหก เตี้ยหรือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ กับข้าว เหนียวกกหกนะครับ เห็น ออกรวงแล้วที่สูงๆ คาดว่าน่าจะเป็นข้าวสองสั้นพี่น้อง ซึ่ง เหตุผลที่เขาเฮ็ดข้าวสองสั้นเนี่ยความหมายก็คือว่า นะครับ มันก็จะได้ผลผลิต เพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าผมมองแล้ว โอ้พี่น้องเขา นี่ครับนี่นาแปลงนี่เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเลยหลังๆนี่แหละพี่น้องน่าจะเป็นข้าวเหนียวกกหกออกรวงแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะไปดู นะครับนะพี่น้องเฮาระวังทางครับเนี่ยเนี่ยน้ำลงแล้วครับเนี่ยนี่เป็นโครงการแก้มลิงนะครับ เนี่ยที่เราเห็นนี่ก็คือ นะครับส่วนมากอยู่ในเขตตำบลบ้านหันนี่สิเฮ็ด ข้าวเหนียวกกหกนะครับ เป็นหลักนะครับ นะครับ ผมดูแล้วน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องนะครับ ที่เฮ็ดข้าวเหนียวกกหก นะครับ หรือจะ อีกห้าเปอร์เซ็นต์นี่อาจจะอาจจะเป็นข้าว หอมมะลินะครับห้าห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็เป็นข้าวเหนียวกขหกครับพี่น้องครับนี่ นะครับ ข้าวเหนียวกขหก นะครับเป็นข้าวไวแสงเป็นข้าวพันธุ์ใหญ่พันธุ์ดั้งเดิมนะครับเป็นที่นิยมของเกษตรกรเรื่อง ความสูงนี่แหละพี่น้องนะครับเพราะว่ามันเป็นนาในที่ลุ่มแล้วก็ นะครับมีความสูงของลำต้นนะครับเนี่ยแต่ว่าปัญหาคือลำต้นมัน อ่อนแอนะเพราะว่ามันสูงนี่แหละพี่น้องนะครับเนี่ยเขามันก็ล่มเวลา นะครับ เวลามีลมพายุ ช่วงนี้พยากรณ์อากาศนะครับระหว่างวันที่ สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบสามน่าจะมีฝนฟ้าคะนองหน่อยพี่น้องนี่ข้าว แสดงว่าข้าวเหนียวกขหก เริ่มออกรวงแล้วครับนี่นะครับเริ่มออกรวงแล้วนะครับ นะแปลงนี้เฮ็ดหลายๆพี่น้องครับนี่น่าจะเฮ็ดประมาณเดือน กรกฎาคมช่วงเข้าพรรษานะพี่น้องนี่เพราะฉะนั้นเขา นะครับเขาก็เลยที่อายุสามเดือนนะครับเนี่ยเขายังพันซอดนะครับเฮ็ด แปลงนี้น่าจะเฮ็ดหลังมูครับเนี่ยนะครับ แปลงนี้เป็น นาดำพี่น้องนะครับ เป็นการหว่านกล้าปักดำครับเนี่ยนี่ก็กำลังกำลังที่ออกนะครับนี่ก็เฮ็ดหลังๆครับเนี่ย นะครับ แปลงนี้ก็เกี่ยวไว้แล้วพี่น้องนี่สันปะตองข้าว เนี่ยสันปะตองแปลงติดกันก็ ของเสียอิด เสียอิดกขกขหนึ่งสี่ครับนี่น่าจะเกี่ยวภายในวันสองวันนี้ครับเนี่ย นี่ก็เป็นข้าวเหนียวกขหกครับเนี่ย อ่า นี่ออกรวงแล้วพี่น้องนี่เพราะว่า เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดก่อนหมู่เฮ็ดเลี้ยวครับนี่ ของยายสิวของ คุณตาลินนะครับ นี่ออกแล้วพี่น้องครับนี่ คือไผ่ที่วานเขาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี่เขามันน่ะเขาเริ่มซ่อนแล้วครับ เขาเริ่มออกรวงแล้วนะครับเนี่ย เขาเริ่มออกรวงแล้ว อืม นี่ก็กำลังที่ซอดพี่น้องครับเนี่ยกำลังจะออกรวง นี่ก็ น้ำก็ทรงๆแล้วพี่น้องนี่ไม่ใช่ที่รถ นะครับไปดูฝายกุด กุดจาน นะครับ อันนี้ผ่านกุดกงมาแล้วเดี๋ยวจะเข้าพื้นที่กุดจาน เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ยเขากขหก มันล่มพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันงามโพดเลยพี่น้องนี่นะครับ ครับ นี่สูบน้ำใส่เข่า นะครับเข่า ข้าวที่กำลังจะออกรวงนี่ก็ต้องการน้ำอยู่พี่น้องจนไปฮอดพุ่นแล้วนะครับจนเขาเหลืองเขาก้มเขาแก่แล้วนะครับใบเลี้ยงเขามีสี น้ำตาลนะครับสีเหลืองพุ่นแล้วนะครับ ยังคอยลดน้ำออกจากแปลงนานะครับช่วงนี้ก็นะครับข้าวยังต้องการน้ำ น้ำอยู่นี่พี่น้องน้ำเบิ้งเขา อันนี้เป็นน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับพี่น้องครับนี่ นะครับเป็นน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดเนี่ย การออกรวงของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับพี่น้องมัน สิออกปึ๊บที่ละพี่น้องนะครับออกคล้ายๆเขาหน้าปังเลยพี่น้องแต่เป็นเป็นข้าว เขาไว้แสงครับนี่นะครับหรือกกหกเตี้ยพี่น้องนี่นะครับ ออกแล้วนะครับนี่ หลังจากออกรวงแบบนี้แล้วเขาก็นับไปอีกหนึ่งเดือนนะครับเขาจะได้เกี่ยว นะครับเขาจะได้เกี่ยว คาดการเอาไว้คนทำข้าว ในพื้นที่ตำบลบ้านหันนี่ผมกับเบิ้งว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ใส่ข้าวเหนียวกกหกครับอีกห้าเปอร์เซ็นต์นี่ใส่ นะครับกกหกเตี้ยหรือหน้าห้าเก้าเบอร์สิบแปดอีกห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะครับใส่หอมมะลิครับพี่น้องนะครับเพราะว่า ส่วนมากบ้านเฮาน่ะกินกินข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวพันธุ์ดั้งเดิมที่ว่ากินนุ่มกินแซ่บกะเนี่ยล่มพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ครับเนี่ยงามโพด นะครับ ส่วนหนึ่งก็ เป็นที่ราบลุ่มแล้วก็สองส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการใส่ปุ๋ยนะพี่น้องพี่น้องเฮาส่วนมากก็ใส่เน้นใส่ยูเรียนะครับเพราะว่ามันถูก แล้วก็ ประหยัดนะพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับ เขามันล่ม ก่อนที่จะออกรวงนะพี่น้องถ้าเกิดมันล่มช่วงที่เขาออกรวงแล้ว นะครับก็สิบ่เป็นอย่างไรถ้ามันล่มแล้วเนี่ยมันก็มีบางส่วนนะพี่น้องมันมันอาจจะบ่สมบูรณ์แต่ว่ามันก็ นะครับยก ขอขึ้นอยู่ยกรวงขึ้นอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าก็ถามว่า อยากให้ล่มบ่ก็ยังบ่อยากให้ล่มพี่น้องอยากให้ล่มตอนเขาออกรวงแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งของเฮาของ พี่น้องคนอื่นนํครับเนี่ย มีสะพาน นะครับนี่ก็เป็นหน้าที่ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ มันหัวหรือเพิ่นเอาน้ำออกเนาะพี่น้องนี่นะครับ นะครับ เขาล่มพี่น้องนี่นะครับนี่ข้าวเหนียวกกหก บริเวณที่มันเป็นห่ม นะครับเนี่ยเป็นห่มเขามันก็จะยืดตัวขึ้นนะพี่น้อง ยืดตัวขึ้นนะเห็นไหมลำต้นมันอ่อนแอเนี่ยนะครับ เวลามีเจอลม นะครับเจอลมมันก็ล่มเสียพี่น้องธรรมชาติ นะครับ แปลงนี้ก็ออกรวงแล้วพี่น้องนี่นะครับออกรวงแล้วนะครับ นะครับนี่ออกรวงแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวสรุปแล้วข้าวเหนียวกกหกนะครับออกรวงแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งของ ของเฮาพี่น้องนะครับเบิ้งของผมนี่แหละนะครับ เฮ็ดข้าวเหนียวไว้พื้นที่แปดไร่นะครับเนี่ยออกรวงแล้วนะครับอันนี้ของ เนี่ยพี่น้องนี่คือนี่นี่ก็ออกแล้วพี่น้องนี่ก็เจอปัญหาเดียวกันนี่คือมันเป็นบริเวณบริเวณโฮม นะโฮมต้นไม้อะไรพี่น้องนี่นะครับ นี่ชำรุดพี่น้องชำรุด เนี่ยออกแล้วพี่น้องออกแล้วอันนี้ก็ถือว่าบ้านหลังเฮาพี่น้องเนี่ย เข้าบ้านวันที่หก มิถุนายนนะครับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็ข้าวเหนียวกกหก นะครับออกรวงแล้ว ก็เลยที่เคยคุยพี่น้องฟังนะครับว่าให้เวลาเบิ้งเขาไว้แสงมันออกรวงตอนใดนี่ให้เบิ้ง ให้เบิ้งช่วง ออกพรรษาครับพี่น้องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด มือเลี้ยงนะพี่น้องนะครับบังไฟพญานาคไปที่ไปเบิ้ง บังไฟพญานาคกับไปเบิ้งบุญพี่น้อง อำเภอโพนพิสัยนะครับจังหวัดหนองคายนะครับ นะครับ จุดชมบังไฟพญานาค เนี่ยพี่น้อง ออกแล้วครับนี่นี่ของของหน้าศูนย์พี่น้อง ของหน้าศูนย์ข้าวกคหกนะครับ เนี่ยมาดูของเฮาพี่น้องนี่ นะครับของของผมเนี่ยข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยพี่น้องเนี่ยแปลงติดกันเนี่ย นะครับโดยรวม ผมเบิ่งโดยรวมแล้วก็ยังบ่ทันได้ล่มได้พี่น้องเนี่ยล่มนิดหน่อยนะครับเนี่ยแต่ว่าโดยรวม นะครับสมัยก่อนเนี่ยเคยใส่ นะครับ ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ผมก็ใส่ยูเรียพี่น้องปรากฏว่าเขาล่ม นะครับเขาเขามันงามโพดเนี่ยพี่น้องมันงามตั้งแต่ช่วง ยังบ่ทันได้ นะครับเขา เขายังเขายังพันทองเลยพี่น้องเขามันงามนะครับงามคักนะครับเพราะว่าเป็นที่ลุ่มน้ำแล้วก็ดินเขาดีน้ำใส่ยูเรียไปมันก็เลย งามคัก หลังจากนั้นมาก็เลยเปลี่ยนนโยบายพี่น้องนะครับ เลิกใส่ปุ๋ยยูเรีย นะครับในข้าวนาปีได้พี่น้องนะครับ ข้าวนาปังใส่อยู่พี่น้องข้าวนาปังใส่อยู่แต่ข้าวนาปีเลิก เลิกใช้ยูเรียนะครับใช้ปุ๋ยสูตรสิบหกยี่สิบศูนย์แทน เนี่ย เนี่ยมาดูพี่น้องนะก็คือสรุปให้พี่น้องฟังตอนนั้นคือ นะครับสิบสี่ ตุลาคมนี่ข้าวเหนียว นะครับน่านห้าเก้า เบอร์สิบแปดออกรวงก่อนพี่น้องแล้วก็วันที่สิบห้า นะครับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าออกออกรวงพี่น้องนะครับ ออกรวงแล้วก็เดี๋ยวไปดู ข้าวเหนียวกคหกนะครับ ว่าถือนะครับออกรวงว่าพี่น้องถือว่าออกรวงออกรวงบ่ นะครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะลงไปดูของพี่น้องเฮาน้ำข้างล่างน้ำคือกันบ่นะครับ เนี่ยให้ยึด เนี่ยโอ้ถือว่าออกรวงพี่น้องออกรวงเนี่ย ว่าพี่น้องนี่ขนาดว่าระมัดระวังการใช้ปุ๋ย นะครับ ยูเรียนะครับแต่บริเวณไฮ่นี่ที่มันล้มๆนั้นมันมันเป็นหนองพี่น้อง เป็นหนองน้ำมันเป็นเป็นน้ำขัง แล้วที่ล้มอยู่อยู่อีกน้อยนึงเนี่ยมันเป็นฮาวานก้า ฮาวานก้านะครับเอาไว้ปักดำที่นี่มันมันเลยบ่ได้ลกพี่น้องบ่ได้ลกออกจากแปลงนา เขามันก็เลยยืดโตขึ้นมันก็เลยสูงสูงลำต้นอ่อนแอพี่น้องมันก็เลยล้ม ก็เลยเนี่ยปัญหาของทำนาปีหกเจ็ดก็เลยว่าเนี่ยครับต่อไปที่บ่หว่านกล้าดอกพี่น้อง บ่หว่านกล้าไว้ไว้ปักดำสาม นะครับเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับปัญหาเขาระมัดระวัง แต่ว่าโดยรวมแล้วนี่ นะครับก็ยังล่มหน่อยอยู่พี่น้องนะครับเดี๋ยวลงไปดูแปลงด้านล่างนะครับของพี่น้องเขาจังน้อย ก็ถือว่า นะครับ ข้าวเหนียวก็หกนะครับออกรวงแล้วพี่น้องนะครับจะนับ ออกรวงมื้อนี้ก็ได้พี่น้องหรือมื้อวานนี้ก็ได้ครับมื้อวานนี้วันที่ สิบหก นะครับสิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดก็ไล่กันมาเลยพี่น้องนะครับ สิบสี่นี่ข้าวเหนียวหน้าห้าเก้าเบอร์สิบแปดออกรวง สิบห้านี่หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าออกรวง นะครับสิบหก หรือสิบเจ็ดก็ได้พี่น้องเมื่อวานนี้บ่ได้ลงมาเบิ่งนาเมื่อวานนี้ไปธุระแล้วก็ไปเบิ่งเพิ่นแห่กระทูบพี่น้อง นะครับเนี่ยนะครับ หรือจะจะยึด นะครับ พี่น้องออกรวงแล้วครับเนี่ยนะครับแล้วก็เริ่มล่มแล้วนะครับก็เป็นอย่างครับธรรมชาติ นะครับ ขอให้อย่ามีพายุฟ้าฝนออก มาช่วงนี้พี่น้องนะครับในช่วงที่ข้าวออก ออกรวงแล้วก็ที่ผสมเกสรมาพี่น้องครับเนี่ยนะครับที่ผสมเกสร นะครับ ก็ถือว่า นะครับข้าวเหนียวก็หก นะครับออกรวงแล้วพี่น้องนะครับ ออกรวงแล้ว นะครับ ถือว่ายึดสิบ หกสิบเจ็ดก็ได้พี่น้องออกรวงเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ไม่ได้มาเบิ่งเขานะครับ เบิ่งจากสภาพนี้แล้วนะคล้ายๆว่ามันออกแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเขาเนี่ยนะครับออกรวงแล้วนะครับ เราไปดูแปลง ด้านล่างพี่น้องนะครับของพี่น้องเขาด้านล่างเป็นยังไงแน่นะครับ นี่พี่น้องหน้าติดกันนะครับเนี่ย หน้าติดกันก็ออกรวงแล้วพี่น้องโอ้ร่มกันเลยพี่น้องไอ้นี่ ครับออกรวงแล้วแล้วก็ล่มมือกันครับเนี่ย เนี่ย นะครับล่มพี่น้องล่มมือกันนะครับเนี่ย เนี่ยปัญหาของข้าวเนี่ยก็พบกับ นี่แหละย้อนความสูงของลำต้นนี่แหละครับเฮ็ดให้เขามันล่มนะครับ อันนี้เพิ่นหนาที่หลกก้ามาปักดำพี่น้องดีหลายนี่พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ มันเอาก้ามาปักดำ เดี๋ยวไปดูนานาเสียตุน นาเสียตุนนะครับ ลูกลูกชายเสียแขพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับนี่ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ หรือกกหกเตี้ยพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่ บางคนก็มัก นะครับนี่มักใส่ข้าวพันธุ์นี้เพราะว่าเหตุผลหนึ่ง นะครับผลผลิต ผลผลิตต่อไร่มันสูงพี่น้องครับนี่นะครับ ผลผลิตต่อไร่มันสูงแล้วก็ลำลำต้นมัน ต้นเตี้ยมันบ่ล่มพี่น้องเห็นไหมครับนี่ และปัญหาก็คือพี่น้องเห็นปัญหาบ่ครับเนี่ย นะครับ หญ้าพี่น้อง นะครับเนื่องจากลำต้นเขาเตี้ย ถ้าเกิดเฮาคุ้มหญ้ามันบ่ดีนะพี่น้องหญ้ามันที่ท่วมเขาเนี่ยกลายเป็นเห็นบ่พี่น้อง นะครับหน้าท่าเก้าเบอร์สิบแปด นะครับ เขามันท่วมหญ้าพี่น้องเพราะว่าเขามันนะครับ หญ้าใบข้าวนะพี่น้องหรือกระดูกไก่นะนะมันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้น ขึ้นท่วมเขาถ้าเกิดเฮาคุ้มหญ้าบ่ดีครับ ถ้าจะเฮ็ดข้าวพันธุ์นี้พี่น้องก็เนี่ยศึกษาให้ดีนะครับนี่ครับเนี่ย ต้องเฮ็ดจังใดนะครับพอที่คุ้มหญ้าอยู่พี่น้องนะครับเนี่ยขั้นฉีดหญ้า หลังจากที่เขา มันขึ้นแล้วนะพี่น้องนะครับ เขามันก็ชะงักเลยพี่น้องต้องรีบมาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยจะเคยใส่ คันเฮ็ดเขากกหกหรือมะลิ นะครับ เช่นใส่ ปุ๋ยยูเรียสิบกิโลกรัมต่อไร่ถ้าเกิดเป็นเขากกหกเตี้ยหรือหน้าห้าเก้าบวกสิบแปดพี่น้องอาจจะเพิ่มเป็นยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่เสร็จพี่น้องอาจจะนะครับ เปลืองปุ๋ยแน่นะภาษาบ้านเฮาคือว่ามันต้องใส่ปุ๋ย หลายกว่าเก่าแน่นะพี่น้องนะครับ อาจจะใส่ นะครับสองครั้งพุ่นแหละพี่น้องปกติเขาใส่ปุ๋ย นะครับ ใส่ปุ๋ยรอบแรกแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยรอบรวงนี่ถ้าเกิดเป็นเขายีเตี้ยนี่ หรือหรือนะนะครับเบอร์สิบแปดอาจต้องใส่ปุ๋ยถึงสามรอบพี่น้องนะครับ รอบแรกบางคนที่มักใส่อยู่แล้วก็รอบหนึ่งรอบสองแล้วก็ รอบที่สามเป็นปุ๋ยรับรวงนะครับพี่น้องก็ลองเบิ่งว่ามักแนวใดอีกอย่างหนึ่งคือ ปีนี้โชคดีพี่น้องน้ำบ่หลายเนี่ยถ้าเกิดน้ำมากพี่น้องเลยเนี่ย เขาอาจจะเสียหายครับนี่นะครับ อันนี้น้ำปีนี้ น้ำบ่มากพี่น้องเขาก็เลย เขาก็เลยว่าเสียหายครับเนี่ย ว่าเป็นอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกพันธุ์ข้าวในพื้นที่ ทำนาเนี่ยก็ต้องเบิ่งน้ำพี่น้องนะครับ นะครับถ้าเกิดน้ำมากพี่น้องให้เสียหายครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง บ้านเฮาบ่ค่อยใส่กันเพราะว่าบริเวณที่เป็นพื้นที่ลุ่มนาทามนี่ มันบางปีน้ำมันก็ท่วมพี่น้องเนี่ยนะครับท่วมแล้วก็ ถ้าเกิดเขาเตี้ยๆเขา นะครับหน้านะครับเบอร์สิบแปดนี่ เสียหายพี่น้องนะครับ ก็เลยเนี่ย อย่างพี่น้องเขาถึงใส่ นะครับใส่แต่เข่ากกหก นะครับซึ่งมีลำต้นสูงเป็นหลักพี่น้อง นี่ ครับโอ้ บ่ค่อยล่มนี่พี่น้องเนี่ยเพิ่นเนี่ยเออบ่ค่อยล่มพี่น้องบ่ค่อยล่ม นี่ครับนี่นี่ อ๋อครับครับ อ่าถือว่าออกรวงแล้วพี่น้องกกหก นะครับ นี่พี่น้องกกหก กกหกออกรวงแล้วครับนี่นะครับ กกหก กกหกออกรวงแล้วนะครับเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นที่เคยคุยพี่น้องฟังว่านะครับช่วงออกพรรษาเนี่ยนะครับ ข้าวจะออกรวง นะครับมันก็แม่นอดีพี่น้องเนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับ โดย นี่พี่น้อง เบิ่งบ่ยากครับนี่กกหก นะครับกกหกออกรวงแล้วนะครับ เนี่ยปกติคันช่วงน้ำมาเนี่ย ถ่วมขันเลยพี่น้องเนี่ยลงมาบ่ได้ครับเนี่ย ฟังพุ่นก็ออกรวงแล้วพี่น้องฟังพุ่น นะครับแปลงทั้งรุ่นก็ออกรวงแล้ว นี่ก็จะเป็นกกหกครับนี่ มันจะเป็นทีมงาน แมวเหมาครับนี่ อาจจะมาตัดหญ้านะครับ มารับจ้างตัดหญ้า ไปได้ป่ะพี่น้องลองมึงดูเนี่ย ไปได้ป่ะเนี่ยข้ามเนี่ย มาได้ป่ะเนี่ยข้ามเนี่ย แม่นป่ะ แม่นป่ะเนี่ย บอกมันไปได้ป่ะท่านเด้อ โอ้นาแปลงนี้เป็นนาดำพี่น้องนี่นะครับข้อดีของนาดำ มันกับว่าเปลืองปุ๋ยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย นะครับน่าจะเฮ็ดตอนหลังๆเพราะว่าตอนนั้น น้ำบ่มีพี่น้องนะครับน้ำบ่มีก็เลยไปหาก้ามาดำ ไปหาก้ามาดำครับเนี่ยโอ้ดีพี่น้องดีดีดี นะครับไปหาก้ามาดำ แล้วก็บ่เปลืองปุ๋ยรู้สึกว่าใส่ปุ๋ยรอบเดียวพี่น้องเนี่ย รู้สึกว่าใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะครับ ว่าที่ใส่ปุ๋ยรับรวง ได้ใส่บ่พี่น้องเนี่ยเขามัน เขามันจะออกรวงแล้วครับเนี่ย มาเจอทีมงาน นะครับน้องภูกับ แมวเหมามารับจ้างตัดหญ้า นะครับเนี่ยมารับจ้างตัดหญ้า โอ้ น้องฟูนะครับ อยู่ชั้นมหนึ่ง โรงเรียนบ้านหันวิทยานะพี่น้องหรือโรงเรียนบ้านโคกเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับช่วงว่างๆก็มาหารายได้พิเศษครับเนี่ยรับจ้างตัดหญ้า นะครับเบิ่งจากน้ำแล้วบ่พอได้พี่น้องนี่ นะครับถ้าเกิดน้ำ บ่พอก็ต้องมาดึงใส่อีกครับเนี่ย เพราะว่าต้นกว่าน้ำ สิพอกับพุ่นละพี่น้องเขามันเหลืองมันก้มแล้วพุ่นละนะครับใบเลี้ยงเขา นะครับมีสีน้ำตาลเนี่ยเพื่อนพี่น้อง ใบเลี้ยงใบเลี้ยงครับนี่นะครับจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็หัวเข่าเป็นสีเหลือง นะครับ เป็นยัง เออเออเดี๋ยวขึ้นไม้ดอกไม่ยังนะ เดี๋ยวขึ้นไม้ขึ้นไม้ไปไป เออมันเดี๋ยวขึ้นไหม มันเป็นเป็นตอหรือเขาปลูกไว้เนี่ย เป็นตอว่ะ เออมันจำเป็นเดี๋ยวไม่เห็นไป เดี๋ยวขึ้นไม้